มาเจอกันในช่วงบ่ายอีกรอบนะครับผม วันนี้ก็มีสูตรวิ่งล่างสูตรใหม่นะครับ มาฝากเอาไว้เป็นแนวทางกัน ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรวิ่งล่างนะครับ ก็ดูคำเตือนนิดนึงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ข้อมูลที่ลงให้ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ผมไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี มาดูกันเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา สูตรก็เข้ามาไม่มากไม่น้อยนะครับ ประมาณ 4-5 งวดนะครับ ก็ถือว่ากำลังดีนะครับผม เมื่อกี้ก็เพิ่งลงสูตรวิ่งบนไปให้เนาะคราวนี้มาดูสูตรวิ่งล่างกันบ้างนะครับ วิธีการคำนวณก็ไม่ยากนะครับ ผมใช้หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนนะครับร้อยบวกหน่วย สูตรนี้เอาหลักร้อยบวกหลักหน่วยร้อยบนบวกหน่วยบนนะครับ ก็สวัสดีคุณประสิทธิ์ด้วยนะครับ คุณประกายนะครับ คุณรุ่งนภาด้วยนะครับผมเอามาดูงวดแรกกันเลยนะครับ ว่าวิ่งล่างของเราเนี่ยมันจะเข้าเป้าไหมวันนี้สูตรนี้ผมว่ามันมีลุ้นทีเดียวนะครับ หลักร้อยเลข2บวกหลักหน่วยเลข2นะครับ2บวก2แล้วบวกเลข8คงที่นะครับ2 2 4นะครับบวก8เป็น12ได้2ได้3ได้4นี่คือ3ตัวเด่นนะครับ ที่คาดว่าน่าจะมาเลขท้าย2ตัวล่างนี่นะครับ งวดถัดไปนะครับ คือ2 3 4นี่ต้องมีแน่นอนนะ1ตัวนะครับ แต่จะเป็นตัวไหนนี่บางครั้งเป็นเลือกยากนะครับ มี3ตัวเนาะเลือก2อาจจะไปออก3เลือก3ออก4อย่างนี้เลือกไม่ถูกเนาะดังนั้นเพื่อทำให้เราได้ตัวเด่นที่ง่ายขึ้นมาเราบวกเพิ่มอีก ตรงนี้บวก8เนาะเราก็ขยายไปอีก1แต้มนะครับผมเหมือนกับสูตรวิ่งบนครับจาก2 3 4ก็กลายมาเป็น3 4 5นี่นะครับ นี่คือวิธีคิดของผมนะครับผมนี่วิธีคิดของผม อยากจะได้ตัวเด่นที่มันน้อยลงนะครับ ก็ขยายออกไป งวดถัดมามันออก1 4ล่างนะครับ คือตัวที่ชนก็คือ3กับ4นั่นเองนะครับนี่ชน3ชน4 2ตัวนี้ต้องมาตัวหนึ่งแน่นอนนะ3กับ4นี่มันต้องได้ตัวใดตัวหนึ่งต้องออกนะครับ ออก1 4เข้าที่เลข4นะก็มาตัวที่ผมมาร์กไว้พอดีนะ3กับ4ตัวอะไรตัวหนึ่งมันก็จากมี3ตัวเราก็เลือกแค่2ตัวก็จะง่ายขึ้นนะครับผมมี3ตัวนี้ก็เลือกยากเนาะอันนี้2ตัวนี้มันก็ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งเอางวดถัดมาหลักร้อยเลข5นะครับ บวกหลักหน่วยบนเลข9บวกเลข8 บวกเลข8คงที่นะ9 8 5 9นะครับ14 14บวก8 22ก็จะได้2 3 4เลขเดิมนะครับเลขเดิมเหมือนงวดที่แล้วเลย2 3 4ขยายออกมาเป็น3 4 5เหมือนเดิมนะครับ3 4 5ตัวที่เลขที่เราหมายตาไว้ก็คือตรงกลางนี่นะ2เลข3เลข4นี่ตัวที่เราหมายตาไว้นะครับมี3ตัวอย่างน้อยลดลงมาเหลือ2ตัวก็เลือกง่ายขึ้นนะครับ ก็อาจจะเป็น3หรืออาจจะเป็น4มันก็ง่ายนะครับในการตัดสินใจ งวดถัดมามันออก4 5นะครับผม4 5มันก็เข้าเลข4ตัวที่เล็งไว้พอดีนะครับแต่สูตรตัวนี้มันจะเข้าเลข5ด้วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นตรงตามที่คาดไว้นะครับ เอางวดถัดมาหลักร้อยเลข9นะครับผม บวกหลักหน่วยเลข2บวกเลข8บวกเลข8คงที่2บวก8เป็น10นะครับ10ก็บวก9เป็น19 9 0 1นี่คือ3ตัวเด่น9 0 1นี่เลือกไม่ถูกนะ3ตัวนะครับขยายออกมาเป็น0 1 2ก็จะเลือกง่ายแล้วทีนี้ มันก็จะได้ตัวเด่น0กับ1นี่2ตัวนี้ที่ต้องเล็งไว้นะครับ0กับ1งวดถัดมาออก17นะครับ17นี่เข้าเลข1นะครับผมตัวที่เล็งไว้พอดีนะ17นะครับ เอามาดูงวดถัดมาหลักร้อยเลข8บวกหลักหน่วยเลข1บวกเลข8คงที่อีกทีนะครับ8 8 16นะครับผม16บวกอีก1เป็น17 7 8 9นะครับ7 8 9ก็ขยายออกมาเป็น8 9 0นะครับมันก็ได้ตัวเด่นเหลืออยู่2ตัวนะที่เราต้องเล็งไว้คือ8กับ9นี่2ตัวนี้ต้องมา1ตัวนะครับ8กับ9ก็งวดล่าสุดเลยนะครับ29 29นะครับก็เป็นตัวที่เราเล็งไว้นะครับมาตามเป้าเลยนะครับนี่เลข9ไม่8กับ9นะออกเลข9ตรงตามที่นัดไว้นะครับ เอาคราวนี้มาดูงวดวันที่16ที่เราจะเอาไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกันนะว่าบางท่านจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยจะเอาเลขไหนนะครับผมสูตรนี้มันก็ช่วยให้ท่านตัดสินใจได้พอสมควรนะครับ เอาหลักร้อยเลข5นะครับ บวกหลักหน่วยบนเลข7บวกเลข8คงที่7เอาอันนี้เอาเป็น7บวก8ก็แล้วกัน7 8 15นะครับบวก5เป็น20นะครับผม 0ที่1ที่2 0 1 2นะครับเป็นเลขเด่นขยายมาเป็น1 2 3นะครับเมื่อกี้เนี่ยผมก็บอกว่าสูตรใหม่ก็ได้1 2 3เหมือนกันนะครับตรงกับสูตรเก่า ดังนั้นตัวที่ท่านผู้ชมจะต้องเล็งหมายตาไว้งวดนี้ก็คือเลข1กับเลข2ใช่ไหมครับ ตรงตามที่ผมบอกไว้ทุกประการนะครับ นี่ที่ผมให้วิ่งล่าง ใบสรุป1 2นะครับสูตร ชุดสรุปหวยไทยวันที่16เดือน7นะ ข้างล่างอ่ะ ให้วิ่ง1กับ2นะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับก็คือเลขนี้นะครับที่มาที่ไปนะครับ มันชน1กับชน2นะครับ ซึ่งมันก็ตรงกับสูตรเก่าที่ผมเคยลงไว้ให้แหละ1 2 3มันเป็นสูตรที่เข้ายาว พอสมควรเนาะสูตร1 2 3สูตรเก่าของเรานะครับนี่เข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9งวดนะครับ9งวดเลย ซึ่งงวดที่จะถึงนี้ ดันได้เลข1 2 3นะเป็นเลขที่ผมโดนใจ นะครับโดนเลขโดนใจเลย1 2 3นะครับก็เลือกยากพอสมควรแหละว่า จะเอา1เอา2เอา3นะครับ แต่เราได้สูตรตัวชนที่ผม จดไว้ นานพอสมควรแล้วแหละ ไม่ได้ลงให้ดูไม่ส่วนใหญ่ก็ไปลงแต่ในกลุ่มนะครับยังไม่ได้ลงให้ในช่องวันนี้ก็เลยถือโอกาสเอามาลงให้ในช่องให้ทราบโดยทั่วกันเลยนะครับ ถ้า มีดวง ถ้าผมเลือกถูกนะครับถ้าผมเลือกสูตรถูก ก็อาจจะมีโอกาสถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างวันนี้นะครับ1 2นี่เป็นเลขเด่น นะครับก็เอามาจับคู่กับสูตร4 5 6สูตรเก่าเลยนะครับ สูตรวิ่งล่างเก่าเราก็4 5 6สูตรวิ่งล่างเก่าเรา4 5 6นะครับอันนี้ก็เข้ายาวพอสมควรเหมือนกันนะเข้ายาวเหยียดเลยเหมือนกันนะสูตรเก่า4 5 6นะครับก็ไม่รู้จะเป็นตัวไหนเหมือนกันนะ4กับ5กับ6นี่ก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ1 5 1 4 1 6 2 4 2 5 2 6มันอยู่ในใบสรุปครบทุก <laughs> ครบหมดนะครับ อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ใครชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูเนาะนะครับแต่อย่างที่ผมบอกแหละย้ำไม่รู้กี่รอบแล้วนะ เลขที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ14 41นะครับ2ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากที่สุดนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมาไหมแค่นั้นเองนะครับ จะมาไหมแค่นั้นเอง เพราะระหว่าง2ตัวชนนี้ผมชอบเลข1นะครับผมชอบเลข1มากกว่าเลข2เลข2อาจจะชอบอยู่แต่ชอบไม่มากเหมือนเลข1นะครับเลข1ในชอบมาก แต่ก็ต้องไปรอลุ้นในวันที่16นะครับผม มันจะมาไหมนะครับ ถ้ามานี่ก็ต้องเอาไปใส่กับเลขวิ่งเงินล้านเลยนะครับเพราะเลขวิ่งเงินล้านนี่เปอร์เซ็นต์การคำนวณนะอันนี้เป็นแค่เปอร์เซ็นต์การคำนวณนะครับผม ไม่ได้ว่าไปนั่งหลับตาหรือจุดธูปเอานะครับผม เปอร์เซ็นต์การคำนวณแล้วมันคิดแล้ววิเคราะห์ออกมาตามนี้เลยตามเปอร์เซ็นต์นี้เลยนะครับมาบนนี่แค่ 10% มาล่างนี่ 90% นะโอ้มันมาสูงมากนะครับดังนั้น มันก็ไม่น่าจะ เอาไปไว้บน <laughs> มันน่าจะอยู่ ข้างล่างคู่กับ1กับ2นี่นะครับ มันจะเป็นตัวไหนแค่นั้นนะ ถ้าคาดการถูกก็น่าจะได้เฮแล้วนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องไปรอลุ้นในวันที่16คือวันที่สลากออกนะครับผมตอนนี้ก็ได้แต่คิดกันไปต่างคนก็ต่างเลขนะไม่รู้จะออกตัวไหนเหมือนกันนะครับ ดวงดีก็อาจจะถูกรางวัลเนาะถ้าเลือกถูกสูตร สูตรก็มีเป็นร้อยๆนะย้ำว่ามีเป็นร้อยๆนะครับนี่ที่ผมดูนี่ ที่ไม่ชน21นี่ก็มีเยอะนะครับ ชนเลขอื่นนี่ก็มีหลายสูตรนะครับ แต่ว่า ไม่ชอบไงคือว่ามันไม่ตรงกับสูตรเก่าสูตรเก่ามันมา1 2 3นะ ตอนนี้ก็น่าจะทราบกันแล้วเนาะว่า ให้วิ่งบน5นี้เอามาจากไหนนะครับ ให้วิ่งล่าง1กับ2เอามาจากไหนนะครับก็นี่ก็ให้ดูหมดแล้วนะ ทุกสูตรทุกตัวเลข เอามาจากสูตรคำนวณหมดนะครับผมอันนี้คือช่องผมนี่เป็นเลขคำนวณนะครับเป็นเลขคำนวณตามสูตร สามารถเอาไปคิดตามได้เลยนะครับ ถ้ามันงวดนี้มันเข้างวดหน้าคุณก็คิดตามเลยตามสูตรที่ลงให้ดูนะมันไม่ได้ยากนะครับ เพียงแค่รู้วิธีการคำนวณแค่นั้นแหละครับผมมันก็งวดหน้านี่ออกตัวไหนก็ไปบวกตามนี้ได้เลยนะครับงวดหน้าก็รู้ก่อน นะ แต่ถ้าเราไป ขอเลขจากทางอื่นนี่เราอาจจะคิดตามไม่ได้นะครับมันคิดตามไม่ได้นะครับความมั่นใจไม่มีนะครับแต่อย่างนี้ เราเห็นแล้วเนี่ยความมั่นใจมันมานะครับผมว่ามันทำให้หลายท่านมั่นใจ ว่าจะลงทุนเลขนี้ดีไหมเนี่ยมันทำให้มั่นใจนะครับ มันทำให้มั่นใจมากมากขึ้นว่าเราคำนวณดูแล้วในความเป็นไปได้มันมีนะครับ การที่เราจะลงทุนซื้อสลากสักใบสองใบบางครั้งก็ต้องคิดเยอะพอสมควรเนาะซื้อแล้วก็อยากจะถูกนั่นแหละครับ แต่ไม่รู้จะซื้อเลขไหนเนี่ยที่จะให้มันถูก <laughs> มันยากตรงนี้นะ แนวทางวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้เนาะวิ่งบนกับวิ่งล่าง ลงไว้ให้เรียบร้อยนะครับ บางท่านบอก15นะครับ คุณพอเนาะ15ก็สวยนะครับผม15 15 16สวยหมดเลยนะครับนี่มันอยู่ใน14 15 16 24 25 26นี่มัน เป็นชุดที่ผมเต็งไว้นะ แต่ผมแค่วงไว้แค่14กับ24เลขที่ผมชอบแค่นั้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายว่าเลขอื่นที่ไม่ได้วงมันอาจจะ มันไม่มีโอกาสออกนะมันก็มีโอกาสออกเช่นกันนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะคนชอบเลขไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ แต่แค่มาคำนวณให้ดูว่างวดนี้มันน่าจะได้ตัวไหนเป็นแนวทางแค่นั้นเอง ลองถ้าชอบก็ลองพิจารณาดูนะครับผม จบคลิปนี้ก็น่าจะกลับไปลงในกลุ่มต่อ <laughs> นะครับผมหมดเวลาแล้วเพราะว่าช่วงบ่ายนี้ช่วงเย็นนี่คิวยาวนะ ตั้งแต่ฮานอยยันหวยลาวนู่นนะไม่ว่างแล้วนะครับ ก็เจอกันได้ในกลุ่มนะครับมีอะไรก็เข้าไปทักไปคุยได้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้แค่นี้นะครับ24ไม่มีขายนะครับผมมันเป็นอย่างนั้นแหละครับมันไปตรงกันพอดีนะมันเลขมันก็ไปตรงกันพอดีนะครับ <laughs> ไปตรงกับเจ้าดังพอดีนะ24เนาะ มันไปตรงกับเจ้าดังพอดี มันก็ทำให้หลายๆท่านซื้อยากนะซื้อสลากยาก24 24ไม่มีขายก็ไปซื้อ1441ก็แล้วกันนะครับ1441นี่อาจจะมีขายอยู่นะ24นี่เลขดังก็อย่างว่านะครับผมใครๆก็อยากจะถูกเนาะ แต่ไม่รู้จะออกจริงไหมนะปัญหาคือเราไม่รู้มันจะออกจริงไหมเนาะ โดยส่วนตัวผมก็ชอบ14นะ <laughs> นะครับ นี่ย้ำทุกรอบ <laughs> นะครับย้ำทุกรอบ อยากให้ถูกนะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวก็ค่อยเจอกันคราวหน้าอีกทีเดี๋ยวถ้ามีสูตรไหนเด็ดๆน่าสนใจจะเอามาลงมาให้เป็นแนวทางกันนะครับสวัสดีครับ